วันนี้เราจะมาทำการ คำนวณนะครับแรงลัพธ์และแรงย่อยในระนาบนะครับแรงลัพธ์และแรงย่อยในระนาบนะครับก็จะมีอยู่ 3 วิธีด้วยกันนะครับในตอนนี้แต่ว่าเราจะ เรียนรู้ด้วยกันในตอนที่ 1 ก่อนก็คือเป็น โดยการใช้ วิธีตรีโกณนะครับวิธีตรีโกณนะครับ จะเป็นยังไงถ้าเป็นวิธีกราฟิกนะครับก็เอาหางต่อหัว หัวต่อหางแล้วก็ลากจากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุดนะครับแล้วก็ทำการวัดขนาด นะครับแล้วก็วัดมุมนะครับจากที่เราวาดเลยนะครับก็จะได้ขนาดของแรงลัพธ์ FR นะครับถ้าเป็นวิธีตรีโกณนะครับก็จะมีความจำเป็นจะต้องใช้กฎของไซน์เข้ามาช่วยนะครับในการหาโดยการนะครับด้าน ส่วนด้วยไซน์ของมุมโตที่อยู่ตรงข้ามนะครับอย่างเช่นด้าน A ส่วนด้วยไซน์ของมุม A นะครับมุมตรงข้ามของมันจะมีค่าเท่ากับด้าน B ส่วนด้วยไซน์ของมุม B นะครับและจะมีค่าเท่ากับด้าน C ส่วนด้วยไซน์ของมุม C 3 ค่านี้นะครับจะมีค่าเท่ากันนี่คือกฎของไซน์วิธีการจำง่ายๆนะครับ อีกอันนึงที่เราจะต้องใช้อีกก็คือกฎของ cos นะครับกฎของ cos เนี่ยเราจำอันเดียวถ้าเราต้องการ ถ้าในโจทย์เนี่ยเราทราบค่ามุม และแขนของมุมนะครับแขนของมุม เราจะสามารถหาด้านที่อยู่ตรงข้ามของมุมของมันได้นะครับอย่างเช่นในกรณีนี้เราต้องการหาด้าน C โดยที่เราทราบค่ามุมและแขนของมุมนั่นก็คือเราก็ใช้ square root ของด้าน A ยกกำลัง2นะครับ บวก B ยกกำลัง2ลบ2 AB แล้วก็ cos มุม C เห็นไหมครับถ้าเป็นด้าน A ก็เหมือนกันนะครับ ต้องการหาด้าน A ก็หมายความว่าเราต้องทราบค่า C กับ B ใช่ไหมครับ ก็ใช้ C กำลัง2บวก B กำลัง2ลบ2 CB แล้วก็ cos ของมุม A นะครับ เหมือนกัน B ก็เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นกฎของ cos นะครับที่ใช้ในการหานะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างในกรณีที่เรามี แรงนะครับ ชุดนี้อยู่นะครับมีแรง800นิวตันและ 1,400 นิวตันนะครับเราต้องการทราบว่าแรงลัพธ์ของแรงชุดนี้มีค่าเท่าไหร่หมายความว่าตอนนี้ ถ้าเราไม่ต้องการที่อยากจะดึงเชือก2เส้นนี้แล้ว เรามีเชือกเส้นเดียวเราจะต้องใช้ แรงดึง ด้วยเชือกเส้นเดียวเนี่ยเป็นแรงกี่นิวตันแล้วก็ทำมุมเท่าไหร่ถึงจะทดแทนแรง2ชุดนี้อันนี้คือนัยยะของแรงลัพธ์นะครับตอนนี้เราต้องการที่จะรวม2แรงนี้เข้าเป็นอันเดียวกัน นะครับ เริ่มต้นเลยเราก็ทำการเขียน Free Body Diagram ครับแผนภาพ แรงอิสระนะครับออกมา แกน x แกน y นะครับแล้วก็ดึงออกมาเป็นแบบนี้นะครับโดยที่เราทราบค่ามุมนะครับของ แรง 800 นิวตันและ 1,400 นิวตันนะครับ แรง 800 นิวตันกระทำมุมกับแกน x 15 แรง 1,400 นิวตันกระทำมุมกับแกน y เท่ากับ 10 แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็วาดเส้นขึ้นไปหาแรงลัพธ์ แรงลัพธ์ก็ลากจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้ายนะครับตอนนี้เมื่อเราทราบค่ามุม 65 ก็คือเป็นมุมที่อยู่ระหว่างแรงทั้งสองแรงได้มาจากไหนครับ ได้มาจากระหว่างแกน y และแกน x เนี่ยมีค่ามุมเท่ากับ 90 ใช่ไหมครับเราก็ลบด้วยมุมที่กระทำกับแกน y ก็คือ 10 ลบมุมที่กระทำกับแกน x ก็คือ 15 ก็จะมีค่าเท่ากับ 65 องศานั่นเองนะครับ 65 องศาเป็นค่าของมุมระหว่าง 1,400 นิวตันและ 800 นิวตันนะครับ เราก็ลากจากจุดเริ่มต้นไปหาจุดสุดท้ายก็ได้ค่า FR นะครับ แรงลัพธ์คราวนี้เราก็ได้สามเหลี่ยม เราพิจารณาเป็นสามเหลี่ยมรูปเดียวครับเป็นดึงออกมารูปไหนก็ได้ ในกรณีนี้นะครับ ก่อนที่เราจะพิจารณาสามเหลี่ยม เราก็ต้องการทราบค่ามุมนะครับ ของรูปสามเหลี่ยมว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้สังเกตเส้นสีม่วงทั้งสองเส้นเป็นเส้นขนาน ดังนั้นมุมนี้กับมุมนี้ก็จะเป็นไงครับ เท่ากันด้วยโดยอัตโนมัติ ในส่วนของมุมที่เหลือนะครับ มุมระหว่างแรง 1,400 กับ 800 เนี่ย มุมนี้มีค่าเท่าไหร่ ก็ใช้ยังไงครับ 180 ลบกับ 65 เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ จากตรงนี้ก็จะเหลือ 115 องศานั่นเองนะครับ เป็นมุมระหว่างแรงทั้งสองแรงนะครับ มุมที่เห็นในจอนี้นะครับผมดึงออกมาสามเหลี่ยมออกมา1อันปั๊บก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตอนนี้เราได้รูปสามเหลี่ยมแล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สังเกตไหมครับว่าเรามีมุม1มุม เรามีแขนของมุมนะครับ อันนี้เราก็ใช้ระหว่าง sin law กับ cos law เราใช้ cos law ก่อนนะครับกำหนดให้อะไรเป็น A เป็น B เป็น C ก็ได้นะครับ ในตรงนี้นะครับ ผมให้ดังรูปนะครับ เป็น FR นะครับ เป็นด้าน C นะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นมุม C อัตโนมัตินะครับดึงสูตรที่ 1 มาใช้ เพราะเราต้องการหา FR ใช่ไหมครับ ต้องการหา FR ก็ดึงสูตรที่ 1 มาใช้นะครับ แทนค่าลงไปในสูตรครับ A นะครับ ก็คือ 800 B 1,400 นะครับ แล้วก็มุม C เล็กก็คือ 115 องศานะครับ กดเครื่องคำนวณนะครับ ได้ 1,883.2 นิวตันนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการคำนวณหามุม ตอนนี้เราทราบค่า FR แล้วนะครับ ทราบค่า FR เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้แทนค่าลงไปนะครับ A เท่ากับ 800 นะครับ sin A เท่ากับ 1,400 ก็คือ B หารด้วย sin B แล้วก็ FR ส่วนด้วย sin 115 นะครับ sin 115 นะครับแทนค่าลงไปนะครับในสูตรนี้นะครับเลือกมา 1 อันนะครับ เพราะว่าเราต้องการทราบค่ามุม B นะครับ เราก็เลือกคู่นี้มานะครับ เลือกคู่นี้มา หลังจากนั้นก็ทำการย้ายสมการครับ sin B อยู่ล่างก็ย้ายขึ้นไปบนนะครับ 1,883 อยู่บนก็ย้ายลงมาล่าง sin 115 อยู่ล่างก็ย้ายขึ้นไปด้านบนคราวนี้เราเขียนใหม่นิดนึงให้ตัวที่ไม่ทราบค่ามาอยู่ทางด้านซ้ายมือเสมอนะครับเขียนใหม่แบบนี้ทำการกดเครื่องคำนวณครับ sin B ก็ได้เท่ากับ 0.6737 นะครับ ต้องการทราบค่ามุม B ก็ arc sin นะครับ หรือในเครื่องคำนวณเราก็ใช้กด shift sin นะครับ shift sin ของ 0.6737 ได้เป็นมุมเท่ากับ 42.35 องศานี่คือของมุมของ B นะครับ มุมของ B นะครับ ถ้าต้องการทราบค่ามุมที่กระทำกับแกน x ก็ต้องทำไงครับ อย่าลืม ก็ต้องเอาไปบวกกับ 15 เข้าไปก็ได้ 57.35 องศานะครับ เป็นมุมที่กระทำกับแกน x นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะทราบได้ว่าแรงลัพธ์นะครับของแรงทั้ง 2 ชุดนี้ถ้าต้องการให้เหลือเพียงแค่แรงเดียว ใช้เชือกเส้นเดียวในการดึงก็ต้องดึงด้วยแรง 1,883.2 นิวตันกระทำมุมกับแกน x 57.35 องศานะครับ ในส่วนของวิธีตรีโกณนะครับ ก็เอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับใครที่พอจะมีเวลานะครับ ก็สามารถที่จะเอาข้อนี้ลองไปทำก่อนก็ได้นะครับลองทำข้อนี้ดูนะครับ ข้อนี้นะครับก็ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการเขียนใช่ไหมครับเขียนชุดแรงออกมานะครับ เอาหางต่อหัวหัวต่อหาง ชุดที่1เอาเบี้ยวแล้วนะครับ ชุดที่1นะครับ หลังจากนั้นก็ชุดที่2นะครับ แรงลัพธ์ อันนี้ก็จะเป็น FR อันนี้ก็เป็น 600 นิวตัน อันนี้เป็น 400 นิวตันนะครับแรงมุมที่เราทราบแล้วก็คือ